สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ กรมบัญชีกลางพร้อมจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข่าวนี้ กรมบัญชีกลางลงข่าวที่เว็บไซต์ข่าวแจกกรมบัญชีกลางนะครับ เป็นข่าวฉบับที่ หนึ่งร้อยหกทับสองห้าหกสาม ลงวันที่ สิบหก กันยายนนะครับ กรมบัญชีกลางพร้อมแล้วที่จะจ่ายเงินนะครับ สิบเจ็ด กันยายน รายละเอียดครับ นางสาววิลาวัณย์พญาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า กรมบัญชีกลางได้โอนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและพิการประจำเดือน กันยายน สองห้าหกสาม เข้าบัญชีธนาคาร ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกสาม ทั้งนี้ผู้มีสิทธิสามารถตรวจสอบยอดเงินในบัญชีได้ ตามระยะเวลาของการดำเนินงานของแต่ละธนาคาร กรณีผู้มีสิทธิ์ไม่มีบัญชีธนาคาร กรมบัญชีกลางจะโอนเงินไปยังอบต.เพื่อจ่ายเป็นเงินสดให้แก่ผู้มีสิทธิ์ต่อไป ก็คือวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับ สามารถไปเบิกไปถอนจากบัญชีธนาคารได้สำหรับผู้สูงอายุ และผู้พิการที่รับ ผ่านบัญชีธนาคาร ส่วนผู้ รับเป็นเงินสดที่อบต.หรือเทศบาล กรมบัญชีกลางก็จะโอนเงินสดไปยังอบต.หรือเทศบาล ก็ขอให้ไปติดต่อยังอบต.หรือเทศบาลต่อไปนะครับ นำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ